พี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ๊ย ตกใจหมดนึกว่าผี ผีที่ไหนจะสวยขนาดนี้ บ้าไปแล้ว โอ้ย ไม่อยากจะพูด อ้าว มานี่ก่อน แล้วมาทำไมเนี่ย ก็มาออดอ้อนให้พี่พาไปโรงแรมไง พาหนูไปหน่อย ไม่พาไปหรอก เบื่อ นะนะนะพาไปหน่อยสินะ อย่ามาออดอ้อน รำคาญ นะไม่งั้นจะงอนแล้ว เออพาไปก็ได้ แหมพอบอกว่างอนนี่รีบพาไปเลยนะ มันก็แน่อยู่แล้วล่ะ โอ้ย น่ารำคาญจริงๆ วันๆเนี่ย เงินน่ะก็ไม่เคยช่วยออกเลยสักครั้ง แล้วยังชวนไปเที่ยว เดี๋ยวครั้งนี้หนูช่วยก็ได้ ช่วยกี่บาท หนึ่งบาท โห งั้นไม่ต้องช่วยดีกว่า ขอบคุณค่ะ โอ้ย จริงๆเลย เราเอาแต่ใช้เงินพี่เนี่ย มันเป็นอะไร มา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 อยู่ โอ้แต่พูดก็พูดไปไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก็ไม่รู้จริงๆ อ้าวทำไมพูดแบบเนี้ย พูดแบบนี้ไงไปทำไมอ่ะ เมื่อกี้ผ่านสะดวกซื้อทำไมถึงไม่จอดก่อนนะ เอ้า แล้วก็ไม่บอกไง ผ่านแล้วก็ผ่านไปเถอะ เดี๋ยวค่อยซื้อทีหลัง ท่อ ช่วยจ่ายด้วยนะ รู้เปล่า ค่ะ ดุจังเลย นึกว่าหมา อ้าว เฮ้ย ค่ะ อืม ไม่ได้พูด เดี๋ยวตบปากก่อน ตบปากคะ ตบปากหนูสิคะ จะให้ตบปากพี่ได้ไง อ้าว อ้าว ทำไมร้อนเหรอ โอ้ย น้องคนนี้นี่กวนได้เรื่องจริงๆเลย ก็แน่อยู่แล้ว เออขึ้นเหอะ รำคาญ โอ้ย ให้ตายเหอะ ลิฟต์ก็นับถอยหลังช้าจังเลย ส่วนน้องเรา จะปวดไหมเนี่ย ไม่หรอก แน่นะ แน่ เปิดละ มาเร็ว เข้ามาดิ ท่อ เอาแล้วมาจับมือพี่ทำไมเนี่ย ก็ก็หนูกลัวลิฟต์บ้า โอ้ย แล้วก็อยากมา แต่ก็กลัวลิฟต์ ท่อ อะไรเนี่ย ก็หนูกลัวนี่นะ หนูไม่รู้ว่าที่นี่มันไม่มีบันได มันมีแต่ว่ามันปิดตาย เอาเหรอ เออ ใช้ลิฟต์กันเล่าบันไดมีหลายขั้นเดี๋ยวเมื่อยขา แล้วมันทางขึ้นบนดาดฟ้าถึงยังมีบันไดอ่ะ เอ้า เพราะตรงนั้นไม่ลิฟต์มันจะไปต่อตรงไหนล่ะโธ่คิดได้เนาะ อ่ะก็นั่นน่ะสิ แล้วทำอะไรต่อเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะสำรวจก่อน เอออยากทำอะไรก็ทำแต่อย่าป่วนล่ะ ค่ะ ไม่ป่วนอยู่แล้ว ไม่น่าไว้ใจเลยสิ่งแบบเนี้ย ได้เวลาออกลง นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ โยโก้ วุบวุบวุบ เฮ้ยทำดีๆดิ ทำไมทำไมมันจะทำไมเดี๋ยวตึกเขาถล่ม ไม่ถล่มหรอกตัวหนูไม่ได้ใหญ่ ยัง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 จะวิ่งอีก เกรงใจ คนพักแถวๆนี้บ้าง ไม่เกรงใจมันจะทำไมมีปัญหาหรือเปล่าล่ะ อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยอีกเดี๋ยวต่อยเลย อยู่เฉยๆนะถ้าเกิดปล่อยแล้วก็เป็นแบบเนี้ย พี่เป็นอะไรอ่ะพี่เป็นแมนยังไง พี่เป็นผู้ชาย อ้าวเหรอ เฮ้ย เด็กคนนี้นี่ สำรวจดีกว่าให้ทั่วๆอุ้ยมีคอมให้เล่นด้วย อืมตรงนี้คุ้นๆนะอ๋อไม่คุ้นหรอกมั้ง อืมมีที่นั่ง ทีวงทีวี มีวิวด้วยว้าวโหสูงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะสำรวจให้ทั่วถ้าไม่ทั่วก็ไม่ใช่น้องเราสินะ ใช่ต้องนี่ต้องสำรวจกำแพงด้วยอือหือแข็งเหมือนกันนะเนี่ย แล้วใครเขาใช้ให้เอาหัวไปมองกำแพงแล้วพ่อสำรวจดีๆดิ ค่ะ สั่งจังเลย มันคนใช้นี่ไงไม่รู้อ่ะ อุ้ยมีชักโครกสีน้ำเงิน Amazing อะไรอะบัตรอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ดีมีคุณภาพแม้กระทั่งห้องน้ำ ทั่วหรือยัง ทั่วแล้ว เออ ไปหาอะไรกินดีกว่าหิวละ <laughs> ทำไมหัวเป็นอย่างนั้นล่ะ เอาก็หัวมันตั้งอะ จะได้นักหนาต่อยเลย เนี่ยเดี๋ยวใช้ผมเกี่ยวหัวเลย โอ้ย รำคาญชะมัด นี่ไงถึงละ มาเร็วๆ ก็มาอยู่นี่ไง ไม่เจออยู่ เอาก็เดินช้าไง ไม่ทันกินหรอกแบบเนี้ย ว้าวเลิกเร็วไปเลย นี่ยา เอาถึงแล้วอุ้ย เอื้อมนั่นไง ความซิ่งเป็นเหตุสังเกตได้เกือบและเกือบจะโดนรถเฉี่ยวและดีนะที่มาชนกำแพงก่อนน่ะ โอ้ยแล้วรถนี่ ขับดูตามมาตามเมียเลยขับเร็ว พี่ก็ขับเร็วอย่ามาโทษคนอื่น แหมพูดมากจริงๆเลยนะ มา อ้าวเมื่อกี้ยังเห็นกินเมนูเดียวกับพี่เลยไม่ใช่เหรอไม่เปลี่ยนแล้ววะ ไม่อยากซ้ำกับใครบางคน อ้าว อืมอร่อย ไม่ต้องทำเสียงแบบนี้ไม่เข้าใจ ก็มันเป็นแบบสไตล์สไตล์เข้าใจปะ โอ้ยเสียงตัวเองก็เล็กอยู่แล้ว ยังมาทำให้เล็กอีก ทำเสียงปกติดิ ก็ได้โห คนกำลังจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดซะงั้น สมควร อ้าว เนี่ยเห็นไหมกลับดึกเลยมัวแต่ชวนไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่เที่ยวนั่นอีก แล้วตอนกลางคืนเนี่ยมันยิ่งมืดๆอยู่เห็นแม่โดนเจ๊นั่นชนเลย ขอโทษค่ะ อาบน้ำแล้วก็นอนได้ละ เหนื่อย พี่อาบน้ำแล้วเหรออืมอาบแล้วไปอาบเลย ค่ะเดี๋ยวพี่เล่นเกมรออยู่ตรงนี้แหละ เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอะเหมือนมีคนมาเคาะประตู เสียงเหมือนเคาะกระจกป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กอะ อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไง ไม่ มัน ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้นะนอกจากเรากับพี่ถ้าพี่ไม่แกล้งก็ ไม่อยากจะคิด เปิดประตูไปดูดิ พี่ เฮ้ยไม่มีใครนี่ พี่ อะไร เฮ้ยทำไมหน้าตาอย่างเงี้ยอย่างกับคนเจอผี ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าวะฮะเกิดอะไรขึ้น ก็ระหว่างที่หนูแต่งตัวอยู่อะดิ อยู่ดีๆก็มีเสียงคนเคาะกระจก ป๊อกป๊อกอ่ะ เสียงแบบ แรงสั่นสะเทือนมันแรงมากเลยนะพี่ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีของบางอย่างแบบมากระทบกระเทือนถึงขั้นแบบ มีเสียงแบบนั้นน่ะ มันต้องมีคนเคาะแต่ว่ามันก็มีกระจกอยู่สองที่ก็คือ กระจกที่หนูกำลังส่องอยู่กับ กระจกประตูทางเข้าเอออะไรนะห้องห้องอาบน้ำอ่ะ มันก็มีอยู่สองที่นั่นแหละ ที่มีกระจก แต่ว่าหนูก็ดูแล้ว มันไม่มีใครมาเข้าห้องน้ำหนูนะ พวกเราก็พักอยู่ด้วยกันที่ห้องนี้แค่สองคนเอง ฮะ มีคนมาเคาะกระจกตรงห้องน้ำ ใช่ เฮ้ย แบบนี้น่ากลัวจริงๆเลย ไปนอนดีกว่า พี่ไม่กล้าเล่นเกมแล้ว นอนเถอะ นอนไม่หลับเลยอะ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไร ชัด ชัด ชัดเลย เสียงคนเคาะประตู แล้วก็มีเสียงร้องไห้ด้วย เฮ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็มาปลุกกัน หนูได้ยินเสียงคนเคาะประตูแล้วก็มีเสียงร้องไห้ด้วย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูให้ เฮ้ มันจะดีเหรอ หนูกลัว โอ้จะไปกลัวทำไมล่ะ อาจจะมีคนแกล้งก็ได้ มากับพี่ไม่ต้องกลัวหรอก พี่ เอ้า ก็ไม่มีนี่ หรือว่าอยู่ข้างล่างแน่ๆ ถึงละ ไหนดูสิ ใครกล้ามาแกล้งน้องพี่ เฮ้ อย่าเลย น่ากลัว อุ้ยไม่มีอะไรหรอกน่า เฮ้ย นั่นมันอะไร เฮ้ เฮ้ย ชัด ชัดเลย <laughs> เห็นเหมือนกันไหม บี หนึ่ง หนูก็เห็นเหมือนกัน บี สอง รออะไรล่ะ วิ่ง รอหนูด้วย ไม่อยู่แล้วเว้ย โรงแรมนี้มีคนฆ่าตัวตาย เห็นเหมือนพี่ไหม เห็น จะจะเต็มตา เลือดนองเลย นั่นน่ะสิ พี่รู้แล้วว่าใครมาเคาะประตู <laughs> หนูไม่อยากอยู่แล้วพี่ มันน่ากลัวมาก แต่เราต้องทนอยู่ไปก่อนนะ เราก็จ่ายเงินแล้วอ่ะ แล้วประเด็น ถ้าเกิดถ้าเกิดลงไปข้างล่างอีกเราก็จะเจออีกนะดิ มาเร็วเข้าห้องนอนก่อน เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง อะไรอีกอ่ะ พี่จะเล่าอะไรเหรอ พี่จะเล่าว่าเมื่อก่อนนะ มีพี่มหกคนนึง เขา สารภาพรักแล้วก็ โดนหักอกนะ เขาเศร้ามากก็เลย คิดที่จะฆ่าตัวตาย เขาโดดตึก แล้วเขาก็เสียชีวิต คาที่ ตรงที่เราเห็นตรงนั้นนั่นแหละ ฮะ นั่น เรื่องจริงเหรอ ใช่ เรื่องจริง ไม่ใช่แค่ความฝันหรอก เคยมีคนฆ่าตัวตายจริงๆ พี่ พี่ขอโทษที่พี่ไม่รู้ประวัติ พี่ก็เลยพามาที่นี่ ไม่เป็นไร พี่ไม่รู้นี่ พี่ลืมอ่านประวัติก่อน กว่าพี่จะมารู้มันก็ เจอแล้วดิ เออแล้วคืนนี้ก็ต้องทนอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่ ต้องทนอยู่ไปก่อน เราต้องสวดมนต์ แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เขาจะพวกเราจะทำบุญให้เขา เขาจะได้ไม่ต้องมากวนพวกเราอีก ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นไงกันบ้าง ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ